ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆเนาะโดเรมอน เฮ้อ เบื่อจังอยากหาอะไรทำสนุกๆอ่ะ เฮ้อ โรงเรียนก็ไม่ได้ไป อยากไปกินอาหารกลางวันฟรี วันเนี้ยเห็นคุณครูบอกว่ามีข้าวผัดกะเพรากบด้วยของโปรด อดซะแล้วเราอืม
ฉันว่านะโนบิตะปล่อยให้ฝนมันตกมันไปเถอะนะเพราะว่าบรรยากาศแบบเนี้ยฉันชอบหลับสบาย ขอตัวนอนกันนะโนบิตะ นายเองอ่ะก็ควรนอนได้แล้วเป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะควรนอนวันละสิบสองชั่วโมงอย่างต่ำเพื่อร่างกายจะได้ผลิตสารที่เรียกว่ากลูโคสมันจะทำให้เด็กๆกระดูกฟันแข็งแรงและยังทำให้เด็กผลิตสารอนุมูลอิสระจากแลคโตบาซิลลัสคาเซอิมันจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต มีส่วนช่วยในระบบประสาทและสมองอย่างสุดท้ายนายก็ควรกินน้ำมันตับปลาวันละสามช้อนตวงหลังอาหารมันจะช่วยให้ร่างกายขับถ่ายได้ดีทำงานได้ดีเวลาเข้าห้องน้ำนะไหลโจกไหลโจก เชื่อสิฉันเรียนมา
นอนไปเถอะโดเรมอนฉันเคยนอนแล้ว
ตามใจนะโนบิตะ เออ ขอบอกอะไรอย่างนะ ฝนตกแบบเนี้ย ห้ามนายออกไปเล่นข้างนอกเด็ดขาด ฉันเตือนเอาไว้ก่อน
ทำไมเหรอโดเรมอน
เอา ก็ถ้าตากฝนมันจะทำให้เราเป็นหวัดไง คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้ามีละอองฝนโดนหัวเรานะมันจะทำให้เราไม่สบาย
เรื่องนั้นอ่ะฉันรู้อยู่แล้วโดเรมอนไม่ต้องบอก
เออ จริงๆแล้ว ฉันหมายถึงสิ่งนั้นต่างหาก
สิ่งไหนเหรอโดเรมอน
เออก็ถนนไงพอฝนตกหนักอะถนนมันก็จะเปียกใช่ปะล่ะเวลาเดินนะต้องเดินช้าๆเดี๋ยวจะลื่นเอา
เอาดีๆดิโดเรมอน มันมีอะไรอยู่ข้างนอก
นี่ นี่นายไม่รู้เรื่องอะไรหรือไงโนบิตะ ช่วงเนี้ยมันมีข่าวลือว่าเด็กๆแถวนี้หายตัวไปบ่อยๆไม่รู้ว่าแอบไปดูหนังโรงกับเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะเด็กที่หายตัวไปยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเลย โนบิตะ ฉันขอเตือนเลยนะว่า นายห้ามออกไปในข้างนอกเด็ดขาด ฉันเป็นห่วงด้วยความหวังดี
โอ้โหโดเรมอน ทำไมถึงเป็นห่วงฉันขนาดนั้นล่ะ ซึ้งเลยดิฉัน
ก็นายอ่ะยืมตังค์ฉันไปตั้งยี่สิบบาทยังไม่คืนเลยตอนเนี้ย ถ้าคืนแล้วนะนายจะไปไหนก็ไป
อุ๊ย
ฉันล้อเล่นฉันล้อเล่นนะ เออ ถ้าออกไปข้างนอกนะก็ใส่เสื้อกันฝนด้วยล่ะ
ขอบใจมากนะโดเรมอนที่เป็นห่วงอ่ะ
เปล่าเวลานายตัวเปียกมาทีไรนะก็ให้ฉันซักตลอดเลยซักเครื่องไม่ว่านะนี่ซักมือ อย่าลืมใส่ไปด้วยล่ะ
ฝนตกแบบนี้เล่นอะไรได้บ้างนะ อ๋อ รู้แล้ว จะรีบไปไหนอะกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้ แย่จังทำไงดีอะ เรือตกลงไปในท่อซะได้ จะพับลำใหม่ก็ได้นะแต่ขี้เกียจ เออ คงเอาไม่ได้แล้วแหละ กลับบ้านดีกว่าเรา
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนสุดหรอ
หึ ที่หันนะไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ ชมเราว่าสุดหล่อ เนี่ยลุง ชมผมอีกหน่อยสิผมชอบ
สุดหล่อ
ขออีก
สุดหล่อ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พ่อหนุ่มรูปงามสังทองพ่อเจมส์จิพ่อณเดชน์พ่อบอยปกรณ์รำเรียกพ่อเวียเรียกพี่สุดหล่อหล่อโคตรหล่อลงเบือยหล่อไม่รู้เรื่องหล่อสุดๆหล่อกระจกแตกหล่อหมาหอนหล่อสุดกระติ่งกระดิ่งแมวหล่อจนหลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอโอ้ยไอ้หล่อ
โอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วครับลุงก่อนที่ผมจะลอยไปมากกว่านี้ถ้าชมผมอีกนะผมคงลอยไปดาวอังคารแล้วแหละ ว่าแต่ ลุงลงไปทำอะไรในท่อน่ะเหม็นนะ
โอ้ก็ไม่มีอะไรหรอกลุงก็แค่ลงมาหาของกินแถวๆนี้แหละหนูบ้างแมลงสาบบ้างงูบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มาหาเด็กๆแถวนี้กินเท่านั้นแหละอุ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงก็แค่มาหาลูกค้าแค่นั้นแหละ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กตับหวานๆเอ้ย พวกเด็กซุกซนซุกซนน่ารักน่ารักน่ารักที่ชอบเล่นลูกโป่งเท่านั้นแหละ
ว้าว ลุงมีลูกโป่งด้วยเหรอครับ
มีสิ จะเอากี่ลูกล่ะไม่แพงหรอกลูกละห้าบาท
สามลูกได้ไหมครับ ขอฟรีพอดีผมไม่มีตังค์
จะบ้าหรือไงเด็กนี่เอ้ย จะบ้าหรือไงสุดหล่อ ของซื้อของขายนะจ๊ะ ให้ฟรีลุงจะเอาอะไรแดกเอ้ยลุงจะเอาอะไรกินล่ะช่วงนี้น้ำมันก็แพงไข่ไก่ด้วยก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนก็ยังแพงนะถ้วยละยี่สิบ
ไม่ให้ฟรีงั้นผมไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไหมเรือของพ่อหนุ่มไง
ว้าวว้าวว้าวเรือของผม
ใช่ <laughs> เอาไปเลยลุงเก็บไว้ให้ ยื่นมือมาเอาสิ
อ่าได้แล้ว ขอบคุณมากนะครับลุง เออว่าแต่ ลุงอยู่ข้างล่างไม่หนาวเหรอครับ
หนาวสิ หนาวจะแย่อยู่แล้ว ผ้าห่มก็ไม่มี
แล้ว ลุงตัวตลกชื่อว่าอะไรเหรอครับ
<laughs> อ๋อ เพนนีไว เพนนีไววอลเกอร์
ชักเกยอร์
วอลเกอร์
แครกเกอร์
วอลเกอร์
เอองั้นลุงมาพักบ้านผมก่อนสิไว้รอฝนหยุดตกก่อนแล้วค่อยกลับก็ได้นะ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 
โอ้ ช่างเป็นหนุ่มที่มีน้ำใจเลิศเลอและประเสริฐศรี
โดเรมอนโดเรมอนดูนี่สิฉันพาใครมา
มีอะไรโนบิตะ คนกำลังฝันว่าก่อนน้องยาย่าเพลินๆเฮ้ย โนบิตะ นายพาใครมาเนี่ย
อ๋อก็ลุงตัวตลกไงพอดีฉันไม่ชอบเป็นใครลำบากนะก็เลยบอกให้ลุงเขามาพักที่บ้านเราก่อนก็ได้ฝนหยุดตกก่อนก็ค่อยกลับแค่นั้นเอง
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณโดเรมอน ว่าแต่ ตับหวานหรือเปล่า
ตับบ้าอะไรกูเป็นหุ่นยนต์ ว่าแต่โนบิตะ โอ้โหตัวเปียกหมดเลยนะเนี่ย ไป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 อาบน้ำไปอาบน้ำ เดี๋ยวก็เป็นหวัดเอาหรอก ไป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  เดี๋ยวฉันจะดูแลแขกคนนี้เอง ได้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 ฝากดูแลลุงตัวตลกด้วยนะโดเรมอนเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำแป๊บนึงไม่นานหรอกชั่วโมงเดียว
เฮ้ย เจ้าตุ๊กตาตัวกระเปียก ไม่ว่าแกคิดจะทำอะไรนะ เจ้าเด็กคนเนี้ยเป็นของฉันเข้าใจเปล่า ถ้าแกคิดจะมาขัดขวางแล้วก็ เชื่อดี แต่ไม่อยากกลายเป็นเศษขยะ จำไว้
นี่แกคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับโนบิตะเพื่อนฉันหรอฮะ ข้ามศพกูไปก่อน
โอ้ ไหนมาดูซิว่าหุ่นยนต์น่ะไม่มีตับจริงหรือเปล่า
ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วโดเรมอน นี่ ใครไม่รู้ทำสบู่ตกไว้ในห้องน้ำอ่ะ ฉันฉันเองอ่ะพอดีขี้เกียจเก็บ
นี่สุดหล่อ มีอะไรฉันกินไหมอ่ะสดๆนะสุกๆฉันไม่ค่อยชอบขาวๆยิ่งดี
ลุงนี่กินอะไรแปลกๆนะ เออเย็นนี้แม่บอกว่ามีซุกี้ด้วยครับ อร่อยนะลุงกินแล้วจะติดใจเลยแหละ
เออ อะไรกิกี้กิกี้นะ มันดิบไหมล่ะ ชุ่มฉ่ำลิ้นไหม ขาวหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเอาไว้ถ้าลุงได้กินจะรู้เองอะ ไม่ต้องถามมากขี้เกียจพูดสองรอบ ลุงตัวตลกได้เวลากินข้าวแล้วจะไปกินด้วยกันไหมครับ
ไม่ละสุดหล่อกินเลยกินเลย เอาไว้ ลุงค่อยหาและกินตอนดึกๆเอา
ไปกันเถอะโดเรมอน
<laughs> เจ้าเด็กอัปรักษ์นางโง่ <laughs> คืนนี้แหละ ตับของแกจะต้องเป็นของฉัน <laughs>
เป็นไงล่ะโนบิตะฉันบอกแล้วว่าเจ้านั่นอ่ะมันเลวสุดๆไปเลย แล้วเราจะเอาไงกันดีอะโดเรมอน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ตอนเนี้ยเราไปกินซุกี้กันดีกว่าหิวแล้ว
หลับกันหมดแล้วสิหลับกันหมดแล้วสินะ คืนนี้แหละ ตับหวานหวานต้องเป็นของฉัน <laughs> อืมไป เฮ้ยนี่มันตุ๊กตา
ฮ่าฮ่าในที่สุดก็แสดงตัวออกมาแล้วสินะ เจอกับกูเนี่ย จัดการมันเลยโดเรมอน หืมลุง กล้ามาหลอกคนอย่างผมได้นะดีนะผมฉลาดพอไม่โง่ โอมใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากตัวเหลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
โอ มพุทธังอรัตนังธัมมังอรัตนังใครเป็นสังฆัง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เฮ้ย ไม่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
<laughs> ลงหม้อไปเลยไอ้ผีฝรั่ง โอ้โหโดเรมอน นายไปเรียนมาจากไหนเนี่ยอ๋อถ้าพูดแล้วจะหาว่าคุยนะ ฉันอะเป็นศิษย์หลวงปู่เข็มวัดดอนไส้เลื่อนเว้ย โอ้โห สุดยอดไปเลยโดเรมอน หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเย้